เคยกันไหมคะ IF ก็แล้ว อดอาหารก็แล้ว คาร์ดิโอฉ่ำก็แล้ว ไปวิ่งเนี่ยหน้าไหม้เลย สุดท้ายน้ำหนักก็ไม่ลงสักที วันนี้พี่นาวแชร์ให้ฟังในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่ขอบอกก่อนนะว่าฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะต้องหาข้อมูลอย่างหนักหน่วงนะ สำหรับบางคนโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว หรือโดยเฉพาะคนที่ มีความเรื่องมากในการรับประทานอาหาร ตรงนี้ควรปรึกษาแพทย์ร่วมด้วยนะคะ แต่อันเนี้ย พี่นาว ไม่ได้มีข้อจำกัดในชีวิตอะไรขนาดนั้น พี่นาวขออย่างเดียวว่าขอให้ร่างมันเปลี่ยนไป ไม่เอาร่างที่ไขมันเกาะตัว ไม่เอาร่างที่ตูดบาน ไม่เอาร่างที่ใส่กางเกงแล้วมันปลิ้น มันมีหินงอกหินย้อย เวลานั่งเนี่ยพุงกอง พี่นาวไม่เอาร่างแบบนั้น เพราะฉะนั้นพี่นาวก็จะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ร่างแบบนั้นนะมันออกไปจากชีวิต มาเริ่มกันเลย คลิปเนี้ยนะคะ พี่นาวจะขอให้ชื่อคลิปว่าลดน้ำหนักด้วยความเชื่อ ในการลดน้ำหนักด้วยความเชื่อที่พี่นาวว่าเนี่ย ต้องขอบอกก่อนเลยว่า เป็นการลดน้ำหนักด้วยความเชื่อแบบ ผิดๆบอกไว้เลย เพราะว่าอันเนี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่าเป็นประสบการณ์โดยตรง พี่ก็ คือ พี่ไม่สามารถ ไปพบ นักโภชนาการ พี่ไม่สามารถมีตังไปจ้างเทรนเนอร์ พี่ไม่ได้สามารถ แบบ ควบคุมอาหารอะไรที่แบบตรงตามโภชนาการได้แบบตามในอินเทอร์เน็ตอะนะ พี่ก็จะกินแค่วัตถุดิบที่เราจ่ายราคาไหว และเราก็สามารถ ทำกินได้ทุกวัน เมนูที่เราไม่เบื่อ แล้วมันก็ ไม่ได้ทำให้เราเป็นบ้าเป็นบอ ในเรื่องของความอยากอาหาร ก็แค่นี้เอง ก่อนอื่นเลยเนี่ย จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือประสบการณ์ที่ทำไมน้ำหนักฉันถึงไม่ลง ทำไมหุ่นฉันถึงไม่เปลี่ยน ก็คือคุมอาหารมากเกินไป คุมอาหารมากเกินไปโดยไม่ศึกษาโภชนาการทางอาหารก่อน ก็ คือแต่ก่อนนะคะ พี่นาวไม่ได้มีความรู้เรื่องโภชนาการทางอาหาร พี่นาวไม่รู้เลยว่าการลดน้ำหนักเนี่ย มันต้องกินโปรตีนให้ถึง มันต้อง กินอาหารที่มีกากใย มันต้องกินไฟเบอร์ มันต้อง ตัด ข้าวขาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องตัดอาหารแปรรูปอะไรแบบเนี้ย มันต้องลด นม ต้องกินไขมันดี พี่นาวก็ไม่มีความรู้เลยเลย พี่นาวก็ ลุกขึ้นมากินแต่สลัดผัก กินไป7วัน สุดท้ายเป็นไงรู้ไหม ขี้แตกค่ะ โรคเหลือง ไปฉีดยาเลย ไข้ขึ้นไป 3-4 วัน คุ้มไหมล่ะชีวิต นั่นแหละ แล้วก็ต่อมาข้อที่2อันนี้คลาสสิกมาก ออกกำลังกายตามคลิปค่ะ ออกมานานมาก นานมาก นานมากแบบนานนานนานอะนานกว่าจะเห็นผลอะ แต่พอเห็นผลแล้วเป็นไงคะ ไม่ยั่งยืนค่ะ ร่างเพละมันก็กลับมาอีก ต่อมาเลย อันดับ3 อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน IF IF นี่ทำได้ดีมากเลยนะ แบบว่าวินัยนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย สุดท้ายอะไรรู้ไหมคะ พุงไม่ยุบค่ะ พุงโตค่ะ พุงป่องเหมือนแบบพวกอะไรอะ เอธิโอเปียเลย เพราะว่าเราไม่รู้คุณค่าโภชนาการอาหารที่เรากินเข้าไปไง อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะทำ IF อย่างเงี้ย เรากินข้าวกะเพราที่เราไปซื้อป้าข้างบ้านมาโดยที่ โปรตีน มันไม่เพียงพอต่อวันอะแล้วก็แบบโอ้โหข้าวขาวก็เยอะเบ้อเร่อเทอ นั่นแหละ สุดท้ายก็เป็นไงอะ ก็ร่างกายเข้าสู่โหมดกลัวตายกักเก็บไขมันพุงป่อง นั่นแหละ แล้วก็ข้อ4เลย จาก1 2 3เนี่ยทำมาแล้วไม่ได้ผล เอาวะ ข้อ4เริ่มตกตะกอนแล้ว ตั้งกฎเกณฑ์ชีวิตมากเกินไป จนทำให้สมองเนี่ย คิดว่าต้องมีเรื่องเพิ่มเติม สุดท้าย กายและใจเหนื่อยล้า ทำอะไรไม่ได้ ก็เหงาเหงาหงอยหงอยไปเลย ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็นอนมองเพดานต่อไป เพราะไม่มีแรง นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ย ไอ้ลดน้ำหนักด้วยความเชื่อเนี่ย มันคืออะไร ลดน้ำหนักด้วยความเชื่อแบบผิดๆด้วยนะ เล่าก่อนว่า คือพี่นาวอะค่ะ จะเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องค่าเฉลี่ย เรื่องความเชื่อเรื่องค่าเฉลี่ยคืออะไร ความเชื่อเรื่องค่าเฉลี่ยก็คือว่า หากเรามีเพื่อน5คน เราก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คน แต่ทีเนี้ย พี่นาวเกลียดหุ่นเพะ พี่นาวเกลียด หุ่น ไขมันตันพุงเป็นชั้น นั่งแล้วพุงปลิ้น พี่นาวก็ต้อง ไปคบเพื่อนที่รักษาสุขภาพ แต่ทีเนี้ย คนรอบตัวที่เขารักษาสุขภาพอ่ะ มันคือทุกคนรักษาสุขภาพหมดแหละ แต่ว่าคนที่ เขารักษาสุขภาพในเลเวลที่ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองอ่ะ มันหายากมากในชีวิตประจำวันพี่อะนะ พี่ก็เลยต้องเข้าไปในโลกออนไลน์ นั่นก็คือ Facebook กลุ่มออกกำลังกายพี่ไปตามทุกกลุ่ม จนพี่ก็ไปเจอโพสต์หนึ่ง เอ้ย เขาก็โพสต์ไว้อะไรเงี้ย ว่าแบบ เอ้ย แบบเหมือนโพสต์การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ก็จำชื่อแกไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ล้มหายตายจากกันไปจาก Facebook เยอะแล้ว พี่ก็เข้าไปทักส่วนตัวแกไป แกก็บอกว่าให้พี่ส่งรูปหุ่นไปให้ดูอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาส่งรูปหุ่นไปให้ดู ซึ่งคือมันแบบมันพุงป่องเฉพาะจุดเว้ยมันไม่ได้แบบ ป่องกลมๆเหมือนคนท้องอะนะ เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเขาก็ทักมาคำนึงเขาก็บอกว่าอุ้ยพุงแบบเนี้ยไขมันพอกตับ ไอเราก็แบบคนไม่เคยมีความรู้อะเว้ยไขมันพอกตับอะคืออะไรอะ แล้วก็กลัวกลัวแบบกลัวมากแบบกลัวกลัวจริงๆกลัวมากเลย สุดท้ายอะ พี่เขาก็ แนะนำว่า ให้เราอะ ไปออกกำลังกายออกกำลังกายก็คือการไป cardio ให้ได้200นาทีต่อสัปดาห์ไป cardio ให้ได้200นาทีต่อสัปดาห์แล้วก็ งด เนื้อสัตว์งดข้าวขาวเป็นเวลา14วัน ให้กินแค่ผักกับไข่แล้วก็ทำ IF ด้วยหลัง4โมงเย็นก็คือไม่กินกินมื้อแรกอีกทีก็คือ8โมงเช้า นั่นแหละฉันก็ทำแบบนั้น เฮ้ย14วันค่ะเอวฉันหายไป3นิ้วน้ำหนักฉันลงไป1กิโลฉันดีใจมากแล้วคือแบบว่า ฉันน่ะก็ยังแบบคิดนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหุ่นฉันลงขนาดนั้นอะฉันก็ไม่ได้แบบโอ้โหดีใจฉลองบ้าคลั่งบุฟเฟ่หมูกระทะอะไรฉันก็ไม่คือฉันก็ไม่ใช่คนแบบนั้นไงพอมันเห็นผลน่ะฉันก็เริ่มแบบ เริ่มเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบเอ้ยต้องการที่จะทำต่อเพราะว่ามันแค่ลดลงแต่ว่า สัดส่วนหรือว่าต้นแขนหน้าอกสะโพกหลังใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ เป็นมัดตามที่เราตั้งเป้าหมายกับหุ่นเราไว้ นี่แหละแล้วทีเนี้ยฉันจะเล่าต่อ จากเรื่องค่าเฉลี่ยนั่นแหละอะพอเราเอาตัวไปอยู่ใน สังคมแบบนั้นแล้วอะเห็นไหมเธอเห็นไหมเห็นอะไรไหม มันมีคนที่ไม่รู้จักเราอะไม่รู้จักเราในชีวิตประจำวันแต่เราเจอกันในโลกออนไลน์แล้วเขามีความรู้เขาก็ให้ความรู้ฉันแล้วพอฉันทำตามฉันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ทีเนี้ยมันก็มีเรื่องราวอีกว่าในระหว่างที่ฉันออกไป cardio ตอนนั้นฉันอยู่ปทุมฉันก็ไป cardio ที่สวนสาธารณะ จนฉันก็ไปเจอกลุ่มตีแบดซึ่งกลุ่มตีแบดเนี่ยก็คือแบบเป็นวัยรุ่นวัยเกษียณเลยนะ วัยรุ่นวัยเกษียณเลยอะ นั่นแหละทีนี้เว้ยแล้วฉันอะฉันไม่มีความรู้เรื่องแบดเลยฉันแค่แบบตีเป็นงองๆแงงๆอะตีแบบ ที่เด็กน้อยมันตีอะที่ตีได้อะไรอย่างเงี้ยเสิร์ฟลูกก็ยังเสิร์ฟไม่เป็นเลยยืนก็ยังยืนไม่เป็นเลยว่ามันต้องยืนตรงไหนนับแต้มยังไงอะไรเงี้ยฉันก็ทำไม่เป็นแค่แบบ แค่ตีโต้ได้แบบเหมือนตอนที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยเว้ยฉันก็ไปเจอน้าอ้อยน้าอ้อยอะเขาก็ชักชวนฉันเข้าวงการตีแบดฉันก็เข้าไปตีแบดแต่ฉันอะ ไม่ได้มีไม้แบดเขาก็ให้ฉันยืมไม้แบดให้ฉันยืมไม้แบดอยู่ตั้งหลายเดือนนะจนสุดท้ายอะเขาขายให้ฉันในราคา300บาทเขาบอกว่าเขาซื้อมา 3,000 มันเป็นไม้แบดของโยเน็ตอะ เฮ้ยแล้วคือฉันอะ ฉันมีความรู้สึกว่า เออว่ะถ้าเราตั้งใจ ที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะให้เราขุดตัวเองขึ้นมา แล้วเดี๋ยวสถานการณ์อะมันก็จะพาเราไปเองให้เราอะมีความตั้งใจก่อนให้เราอะมีความเชื่อก่อนให้เราเชื่อมั่นในตัวเองก่อนให้เราหนักแน่นในตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำจริงๆเว้ยรอบนี้กูเอาจริงเอาจังเว้ยนั่นแหละแล้วเดี๋ยวสถานการณ์อะมันก็จะพาเราไปเองแบบที่ฉันเจออะ เนี่ยตรงเนี้ยคือฉันแบบ คือไอ้เรื่อง ตอนเนี้ย ตอนไม่ใช่ตอนนี้ทั้งตอนนี้ทั้งตอนนั้นแหละคือฉันมองว่าการที่ฉันได้ผลลัพธ์ หุ่นที่เล็กลงอ่ะมันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยเว้ยฉันมีความ Amazing ตรงที่ว่า เฮ้ย แบบสังคมมันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไปหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปมันเกื้อกูลมันอะไรอย่างเงี้ยหลายหลายๆอย่างเลยแค่เรามีความเชื่อ กับตัวเราเท่านั้นน่ะเนี่ยพอฉันเจออะไรมาแบบนี้มากๆใช่ปะทำให้ฉันเชื่อสุดจิตสุดใจเลยว่าแบบ ถ้าฉันคิดอะไรฉันตั้งมั่นอะไรอ่ะฉันต้องพยายามทำให้กิจวัตรประจำวันที่ฉันทำอ่ะสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันจะกลายเป็น อยากให้เหตุการณ์เป็นแบบไหนล่ะ คือฉันอยากหุ่นดีใช่ไหมแต่ฉันอ่อนแอเรื่องการมีระเบียบวินัยอ้าว ฉันก็ต้องหาเพื่อนที่อยู่ในแวดวง ถูกไหม ฉันก็ต้องหาเพื่อนที่อยู่ในแวดวงฉันก็ต้องเสพสื่อโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวกับการกินอาหารหรือว่าการทำอะไรต่างๆที่ทำให้เราผอมลงฉันก็เสพสื่อสิ่งเนี้ย ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเว้ยจนฉันน่ะ ไปเจอ กับ สองคนสองช่องนี้ที่ เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลเลยนั่นก็คือ 1 ช่องโค้ชปูแน่นช่องโค้ชปูแน่นนี่แทบจะครอบคลุมจักรวาลเลยนะมีทั้งเรื่องกินเรื่อง IF เรื่องการเล่นตั้งแต่ เริ่มอะ แบบผู้หญิงผู้ชายควรใช้น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักตัวเท่าไหร่แล้วก็คำนวณน้ำหนักค่า BMR ค่าอะไรพวกนี้เนี่ยคือครอบคลุมเลยนะในช่องเขาอะ ฟรีด้วยไม่ต้องเสียตังค์สักบาท แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง Fitterminant เนี่ยแหละฉันก็ เสพอะไรพวกนี้แหละก็เลยทำให้ฉันอะ เกิดความเชื่อแล้วก็ทำให้ฉันอะค่อยๆเริ่ม สะสมประสบการณ์ค่อยๆเริ่มปรับความคิดซึ่งฉันอะ ด้วยความที่ฉัน ไม่ได้มีเพื่อนที่แบบจะต้องมานั่งคุยโต้ตอบอะไรแบบนี้ใช่ปะฉันก็เชื่อแบบแปลกๆไปอีกเชื่อว่าอะไรรู้ไหมแกเชื่อว่าคนเราอะถ้าเรามีกล้ามเนื้อน้อยอะเตาเผาเราอะ ก็จะเล็กแล้วสุดท้ายอะพอเราแก่ตัวไปอะเราก็จะกลายเป็นคนแก่ที่เดินสั่นๆนะแกที่ยกมือหยิบของอะไรก็ไม่คล่องเคลื่อนไหวอุ้ยอ้าย ร่างกายอ่ะมันไม่เคยทรยศเรานะเว้ย แค่เรากินแย่ มันก็สามารถเจ็บป่วยได้ ร่างกายดีหรือไม่ดีมันมาจากการกิน ฉันเสพจนฉันแบบฉันตกตะกอนได้ว่าเอ้ย ฉันคิดได้แบบนี้ สื่อที่ฉันเสพอ่ะทำให้ฉันน่ะ ได้รู้จัก จัดการในเรื่องกิน ให้ฉันน่ะ ได้มุมมองในการมองอาหารที่เปลี่ยนใหม่ ฉันไม่ได้มองอาหารว่าเป็นอาหารอย่างเช่น กะเพราไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นไข่เจียวคือฉันมองให้มันเป็นคุณค่าทางโภชนาการอย่างเช่นไข่1ใบได้โปรตีนกี่กรัม อะไรอย่างเงี้ยแก ซึ่งฉันก็ไม่ได้แม่นอะไรตรงนี้เท่าไหร่หรอกแต่ฉันก็กะกะเอาอะนะจากค่า BMR ของตัวเองอะซึ่งตรงเนี้ยแต่ละคนนะมันก็จะไม่เหมือนกันยิ่งคนมีโรคประจำตัวคนที่มีปัญหาในเรื่องกิน เรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาข้อมูลกันเอาเองเพราะฉันก็ทำการบ้านหนักหน่วงมาก นอกจากเรื่องอาหารนะก็ยังจะมีเรื่อง ความปวดความเจ็บปวดเช่นปวดหลังปวดขาใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงเว้ยฉันแบบว่า ฉันไปเข้าฟิตเนสใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็แบบ เทรนเนอร์เขาก็มา train ฉันแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันต้องเล่นท่านั้นท่านี้นะมันต้องแบบต้องมีการ movement ต้องมีการใช้แรงต้านต้องยกให้มันมีน้ำหนักใดๆนะเพราะว่าบางทีอ่ะอิริยาบถเราเวลาเราทำงานเว้ยเรานั่งอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่ร่างกายมันไม่ได้ขยับอ่ะมันก็ ไอ้กล้ามเนื้อใดๆอ่ะมันแบบสามารถเกาะกันจนมันเป็นผังผืดได้แต่ในการที่เรามีการยกน้ำหนัก แล้วยกขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราอ่ะ ทำลายผังผืดไอ้ผังผืดอันนั้นอ่ะมันจะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตาข่ายสารกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปเกาะตามตัวทำให้แบบเราเกิดอาการปวดเมื่อยตึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำแบบนั้นนะถ้าเราออกกำลังกายที่มันมีแรงต้านเลยเราได้ยกน้ำหนักอะไรเงี้ยไอ้ผังผืดตรงนั้นนะมันจะขาดพอมันขาดเว้ยไอ้ความเจ็บปวดความปวดเมื่อยอะไรเงี้ยมึงไม่ได้กินกูหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยฉันก็อธิบายตามความเชื่อแกฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าอยากรู้ก็ไปเข้ายิมนะไปแบบให้เทรนเนอร์เขาอธิบายนะอันนี้ก็ฉันก็แบบมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆและด้วยความเชื่อที่ฉันเปลี่ยนไป มันก็เลยทำให้ฉัน ไม่เคยใช้วินัยในชีวิตอีกเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลักคิดแต่ของฉันมันเปลี่ยนไป แล้วภาพในตาเนื้อของฉันมันเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปกิจวัตรมันเปลี่ยนไปในสถานการณ์เดิมแต่หลักคิดมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเริ่มมาจากความคิดถ้าเรามีความคิดมีความเชื่อมีความมุ่งมั่นแล้วเดี๋ยวรูทีนเราอ่ะมันก็จะสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นเอง เนี่ยเท่านี้แหละแกความเชื่อของฉัน สรุปง่ายๆเลยก็คือว่า 1อ่ะเราต้องเคลียร์กับตัวเองก่อน ตั้งเป้าหมายกับตัวเองก่อน จะเอายังไงกับตัวเอง ชอบไม่ชอบอะไรตรงไหน พอตั้งเป้าหมายกับตัวเองเนี่ย ทีเนี้ย พอเรามีเป้าหมายเสร็จปุ๊บอะ เราก็ต้องมาหาวิธีทำ วิธีทำจะทำยังไง 1 2 3 4 จะลดน้ำหนักไหม ลดน้ำหนักกี่กิโล ลดน้ำหนักกี่กิโลภายในกี่เดือน ต้องคุมอาหารไหม อะไรไหม ทีนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาซอยเป้าหมาย จากรายเดือนเป็นรายสัปดาห์ จาก รายสัปดาห์มาย่อยให้มันเป็นรายวัน ทีเนี้ยพอมันเป็นในรูปแบบรายวันอะ มันจะง่ายแล้ว เราแม่งก็ทำไปทุกวัน ทุกวัน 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 นั่นแหละ จนมันครบตามเป้าหมายที่เราตั้งอะ แล้วสุดท้ายอะ เราก็จะได้เป้าหมายนั้นเอง หรือต่อให้เราไม่ได้ตรงตามเป้าหมายอะ แต่อย่างน้อยอะ มันก็ได้ทำเว้ย การที่สมมุติว่าถ้าเรา ลดน้ำหนัก 10 โลภายใน 4 เดือนอะ ต่อให้เราลดไม่ถึง 10 โลภายใน 4 เดือนอะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ายูจะไม่ผอมลงนะ เฮ้ย ถ้ายูทำจริงๆอะ ถ้ายูตั้งใจจริงๆอะ แล้วก็คือที่สำคัญเลยแบบที่อยากจะหนุนใจเลยนะเว้ย ก็คือว่า เราอะ ต้องพยายามทำตัวเองให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย ต้องพยายาม หารูทีน หากิจวัตรอะ หาสังคมให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายเรา จริงไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ ยังไงคุณก็สำเร็จ วันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ